สวัสดีครับผมแวนชนินทร์จิตปรีดาพบกับรายการขี่เสือเที่ยวครับ แน่นอนครับในวันนี้ขี่เสือเที่ยวของเราก็ยังคงอยู่กันที่นิทรรศน์รัตนโกสินทร์ครับหลังจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรายังชมที่นี่กันไม่ครบทุกห้องนะครับมาชมกันว่าสัปดาห์นี้จะมีอะไรรอเราอยู่ไปกันเลยครับ ตอนนี้ถึงไหนกันแล้วครับผมพี่เล็กครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าห้องลือระบินพระราชพิธีนะคะซึ่งจะแสดงเกี่ยวกับพระราชพิธีที่สำคัญในกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยนะคะทั้งเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์แล้วก็เกี่ยวกับบ้านเมืองค่ะ
ครับไปกันครับ ตอนนี้พอวิดีทัศน์จบม่านก็เปิดออกนะครับ แสดงว่าเราต้องไปทางนี้ต่อแน่นอนไปกันเลยครับ ครับพี่เล็กครับพอมาถึงห้องนี้แล้วมีอะไรบ้างครับผมตรงนี้
ค่ะส่วนนี้นะคะส่วนแรกเป็นพระราชพิธีเนื่องในพระมหากษัตริย์ เราได้หยิบยกห้าพระราชพิธีสำคัญในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลปัจจุบันมาให้ได้รับชมกัน
ก็ในแต่ละพระราชพิธีก็จะมีประวัติความเป็นมาด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะประวัติความเป็นมาความสำคัญแล้วก็ เหตุการณ์ในวันนั้นมีความสำคัญอย่างไรนะคะจัดยังไง
อ๋อ
ค่ะคุณแวนคะสำหรับนิทรรศการห้องที่เรายืนอยู่นี้นะคะคือห้องสง่าศรีสถาปัตยกรรมนะคะซึ่งบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมในกรุงรัตนโกสินทร์ได้แก่วังวัดและก็บ้านค่ะ
ครับผม อ๋อครับก็จะมีรายละเอียดอยู่ในห้องนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะรายละเอียดทั้งหมดอยู่ในห้องสง่าศรีสถาปัตยกรรม
ไปครับพี่เล็กเราไปศึกษากันต่อเนื่องเลยครับผม
เชิญเลยค่ะ
ครับพี่เล็กครับเรามาถึงส่วนนี้คืออะไรครับตรงนี้
เป็นส่วนของการจัดแสดงวังเจ้านายนะคะในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะทางด้านนี้เลยส่วนทางด้านในที่เราจะไปรับชมกันนะคะก็คือวังเจ้านายในสมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้ามาจนถึงสมัยปัจจุบันเลยค่ะ
ครับไปดูกันเลยดีกว่าครับ พี่เล็กครับตรงนี้ผมเห็นว่ามีพวงมาลัยมีไม้พายอย่างเงี้ยครับเรามันมันคืออะไรครับเนี่ย
ค่ะสำหรับ ที่คุณแวนเห็นอยู่นี้นะคะเป็นพาหนะในแต่ละยุคแต่ละสมัยค่ะที่เราจะไปรับชม
อ๋อ
วิถีชีวิตของผู้คน
ครับ
ตั้งแต่ช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบันผ่านพาหนะพายเรือขับรถม้าแล้วก็ ขับรถยนต์ใช่ค่ะขับรถยนต์มา
ขับรถยนต์ใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวผมขอลองดูกันดีกว่าเริ่มจากใกล้ๆผมเลยนี้นะครับ
ได้
อันนี้คือ
นี่เป็น
เหยียบคันเร่งเพื่อเล่นใช่ไหมครับ
รถยนต์ค่ะ ตอนแรกนะคะต้องกดเลือกภาษากันก่อนแล้วก็เหยียบคันเร่งได้เลยนะคะ
อ๋อเลือกภาษาใช่ไหมครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็กำลัง ขับรถโบราณนะครับ พี่เล็กครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าห้องเรือนรุ่งวิถีไทยแล้วครับห้องนี้เป็นยังไงครับพี่เล็กครับ
สำหรับห้องเรือนรุ่งวิถีไทยนะคะจะแสดงเกี่ยวกับวิถีชีวิตของผู้คนในกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบันเลยค่ะ
โอ้งั้นเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าไหมครับพี่
ดีเลยค่ะเชิญทางด้านในค่ะ
ครับพี่เล็กครับมาถึง จุดแรกนี่คือแบบจำลองอะไรครับพี่ครับ
จัดแบบจำลองนี้นะคะจัดแสดงวิถีชีวิตของคนไทยในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์
ครับผม
ว่ามีความผูกพันกับธรรมชาติและสายน้ำ แล้วก็บ้านเรือนไทยแต่ละหลังค่ะยังแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของผู้คนในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์และนอกจากนี้นะคะอาจจะเห็นได้ว่าการโดยสารไปมานะคะก็จะ โดยสาร ตามแม่น้ำลำคลองเป็นส่วนใหญ่แล้ววันนี้นะคะเราก็ยังมีเรือให้
ได้ลองนั่งเลยครับ
ล่องไปตามแม่น้ำลำคลองด้วยไม่ใช่เพียงแค่นั่งธรรมดานะคะแต่ว่าเราสามารถล่องไปได้จริงรับชมวิถีชีวิตริมสองฟากฝั่งคลองได้ด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋องั้นเราไปชมเลยดีกว่าไหมครับผม
ดีเลยค่ะพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมแล้วว่ายน้ำเป็นหรือเปล่าคะ
อ่าพอได้ครับผม
ต้องถามก่อนดีแล้วค่ะจะได้ไม่ต้องเตรียมห่วงยางนะคะ
ได้เลยครับงั้นเราไปล่องเรือกันเลยดีกว่าครับผม
คุณแวนคะอีกสักครู่นะคะเรือกำลังจะออกแล้วอาจจะโยกเล็กน้อยนะไม่ต้องตกใจนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่จะมีคุณตาคุณยายค่ะจะมาบอกเล่าวิธีการนั่งเรือที่ถูกต้องผ่านบทเพลงฉ่อยนะคะตลอดเส้นทางการล่องเรือจะได้รับฟังเพลงเรือและเพลงฉ่อยไปตลอดเส้นทางเลย
ครับผม
และขณะนี้นะคะเรือกำลังจะเปลี่ยนเป็นรถรางแล้วนะคะ
อ๋อ
ระวังไม้ระวังมือกันด้วยนะคะ อ่าและในส่วนถัดไปนะเดี๋ยวเราจะไปรับชมบรรยากาศริมสองฟากฝั่งถนนและร้านรวงต่างๆนะคะบนถนนกันนะคะพร้อมแล้วหรือยังคะ
ครับผม พร้อมแล้วครับผม
อ่าไปกันเลยค่ะถึงด้านนี้นะคะ ส่วนนี้นะคะทางด้านนี้เป็นแกมโมโฟนใช่ค่ะเครื่องเสียงแกมโมโฟน
เครื่องเสียงก็มีใช่ไหมครับ เรียกว่าอะไรนะครับผม แกมโมโฟนนะครับ
อ่าลองลองหมุนคันโยกค่ะหมุนตามเข็มนาฬิกาหนึ่งครั้งนะคะ
ได้ครับ
คันโยกอยู่ทางด้านนี้
ผมลอง
หมุนหนึ่งครั้งจะได้ฟังเพลงคลาสสิกด้วยใช่ค่ะ
ตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับ อ๋อ ครับมา ลองฟังกันนะครับ หมุนเนี่ยก็ได้ยินเสียงเพลงเพราะๆนะครับ พี่เล็กครับนอกจากร้านค้าแล้วก็ยุคสมัยที่เราผ่านไปเราจะไปที่ไหนกันต่อครับผม
อ่าในส่วนถัดไปเราจะไป ยุคสมัยวิถีไทยหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ โดยจะผ่านหลุมหลบภัยไปก่อนนะคะหลุมหลบภัยนี้สร้างขึ้นนะคะ
ครับผม
เพื่อให้ประชาชนเข้ามาหลบระเบิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองนะคะ
อ๋องั้นเราไปหลบภัยกันข้างในดีกว่าไหมครับ
ใช่ค่ะในส่วนแรกถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัยนะคะ ต้องรีบเข้าไปหลบระเบิดทางด้านในอย่างเร็วเลยนะคะ
ได้เลยครับผม
ค่ะพี่แวนคะหลังจากที่ร่วมสนุกกับยุค Sixty Seventy มาแล้วนะคะต่อไปเราจะเข้าไปชมนะคะในโรงหนังกัน
ครับผม ครับมีโรงหนังด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะโรงหนังของเรานะคะจะฉายเรื่องกรุงเทพแห่งอนาคตจะเป็นภาพยนตร์เพลงนะคะ
อ๋อ ครับผม
อ่าเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเชิญทางด้านในค่ะ
ครับผม โอ้ ภาพยนตร์นี่เรียกได้ว่าวัยรุ่นมากเลยนะครับผมเราไปห้องต่อไปกันเลยครับตอนนี้ผมเหมือนว่าอยู่ที่ รถไฟฟ้า บี ที เอส เลยครับผม
ใช่ค่ะ เราจะโดยสาร บี ที เอส ขบวนนี้ไปยังนิทรรศการห้องต่อไปค่ะ
ครับผมงั้นเราไปสู่ห้องต่อไปกันเลยครับพี่ครับ
ดีเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ พี่แวนคะในขณะนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่หน้าห้องนิทรรศการห้องดวงใจปกประชาแล้วนะคะ
ครับผม
ซึ่งจะแสดงเกี่ยวกับ พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลปัจจุบันเลยค่ะ
ครับผมไปครับไปดูกันดีกว่าครับ
เดี๋ยวเชิญทางด้านในนะคะ
ครับผม ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่บ้านคุณยายนะครับซึ่งแกอยู่กับหลานแกเดี๋ยว คุณยายกับหลานเนี่ยจะมาเล่าเรื่องให้ฟัง
อ้าวมาแล้วเหรอลูก
นี่ครับยายมานะครับ
อ้าว นั่นน่ะเอาหนังสืออะไรมา
คุณยายครับ เขาอ่านว่าอะไรเหรอครับ
โอ้โห ไปตั้งตัวนู้นเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง
ครับจบแล้วครับเดี๋ยวเราไปชมข้างนอกกันดีกว่าไปกันครับ
ค่ะนอกจากนิทรรศการที่เราไปรับชมทางด้านในเกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ทั้งเก้ารัชกาลแล้วนะคะคุณแวน
ครับผม
ก็ยังมีส่วนของอุโมงค์เวลาหรือไทม์ไลน์นะคะซึ่งเป็นการสรุปรวบรวมจาก วิดีทัศน์ที่ได้ฉายไปทางด้านในห้องนะคะเกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระมหากษัตริย์ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลปัจจุบัน
ครับผม
และในช่วงเวลาเดียวกันยังเปรียบเทียบกับเหตุการณ์สำคัญของต่างประเทศทั่วโลกด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ของเอเชีย ยุโรป
ครับผม
อเมริกา และแอฟริกาด้วยค่ะ
อ๋อ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เล็กมากๆเลยนะครับที่พาผมเยี่ยมชมนิทรรศน์รัตนโกสินทร์แห่งนี้นะครับพี่เล็กครับมีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมบ้างครับผม
ค่ะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่สนใจมารับชมนิทรรศการในนิทรรศน์รัตนโกสินทร์แห่งนี้นะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้นะคะในวันอังคารถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกาเลยนะคะ ก็จะมีค่าเข้าชม หนึ่งร้อย บาทสำหรับท่านผู้ชมทั่วไปนะคะ ฟรีสำหรับนักเรียนนักศึกษาผู้สูงอายุผู้พิการรวมถึงพระภิกษุสงฆ์ด้วยนะคะ
โอเคครับยังไงก็ขอขอบคุณพี่เล็กอีกรอบครับผมสวัสดีครับ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
ที่นิทรรศน์รัตนโกสินทร์แห่งนี้นะครับก็ยังมีจุดชมวิวที่เห็นมุมต่างๆของกรุงเทพมหานครอีกด้วยจะเห็นอะไรบ้างเดี๋ยวผมขอลองไปเดินดูดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับนิทรรศน์รัตนโกสินทร์สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวนะครับหรืออยากจะพาลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยมาศึกษาประวัติศาสตร์บ้านเมืองเราก็มากันได้ที่นี่เลยครับนิทรรศน์รัตนโกสินทร์นั่นเองสำหรับการเดินทางนะครับก็มาไม่ยากเลยครับอยู่ที่ถนนราชดำเนินกลางนะครับก็สามารถมาได้ทั้งรถสาธารณะรถส่วนตัวหรือจะปั่นจักรยานมาแบบผมก็ได้นะครับและในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนิทรรศน์รัตนโกสินทร์มากๆครับสำหรับความรู้และเรื่องราวดีๆที่เราได้รับกันในวันนี้นะครับ เอาละครับเวลาของเราก็หมดลงแล้วไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับผมแวนชนินทร์จิตปรีดาในรายการขี่เสือเที่ยวสวัสดีครับ